กลับมาอยู่กับโดนัทแล้วก็พูดคุยกับพี่เต้ยต่อนะคะ เมื่อกี้เนี่ยโดนัทแอบเดินดูรอบๆบริเวณนี้ เห็นว่าประตูนี้เป็นของพี่เต้ยเองด้วย
ครับ
เริ่มต้นทำมาได้กี่ปีแล้วคะ
อ่าถ้าส่วนของบริษัท Fat Cat นี่ก็สองปีแล้วครับ
สองปีแล้ว
ครับ
เริ่มต้นมาได้ยังไงอยู่ๆทำไมเราถึงอยากทำสตูดิโอของตัวเองคะ
อ๋อก็ เริ่มต้นจากพอเริ่มแบบว่า เริ่มทำงานเยอะๆแล้วเริ่มมี connection ก็อยากจะเปิดเอง เปิดเพื่อแบบเซตทีมแล้วก็อยากอยากจะทำ หนังหรือละครที่มีพวก ซี จี เนี่ย ให้ได้คุณภาพที่ดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
คิดไว้ก็เลยแบบว่าตัดสินใจเปิดเองเลยดีกว่าจะได้แบบว่า พัฒนาทีม ทีมเราให้แบบ
มีฝีมือยิ่งขึ้นด้วย
มีฝีมือใช่
โดนัทรู้มาค่ะว่าพี่เต้ยได้เข้าชิงรางวัลสุวรรณหงส์มาด้วยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาเอง
ใช่ครับ
เป็นหนังเรื่องอะไรคะ
อ่าเรื่องก้านคอกลับครับอันนี้พี่โจยบอยเป็นคนกำกับแล้วก็ค่ายพระนครฟิล์ม
อืม ออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับอ่าจะมีความสุขนิดนึงเวลาไปออกกองอะไรเงี้ย
อ๋อ <laughs> แล้วอย่างนี้เวลาที่ในส่วนงานของเรานี่ส่วน ซี จี นี่ใช้เวลาระยะระยะนานไหมคะ
ก็จริงๆก็คือถ้าเกิดเริ่มจริงๆที่ นับกันจริงๆก็คือหลังจากกระบวนการถ่ายเสร็จแล้ว มาสู่การ post production ก็คือตัดต่อพอตัดต่อเนี่ยหาคนตัดต่อเขาก็จะ แบ่งเป็นก้อนเฉพาะก้อน ซี จี เนี่ยเพื่อส่งมาให้เราทำอันนั้นก็คือ
อืม
เป็นการเริ่มงาน ซี จี จริงๆแหละ
ค่ะค่ะ
หลังจากได้ก้อนนั้นมาก็ปกติแล้วส่วนใหญ่ถ้าถ้าหนังไทยนะครับก็จะมีเดือนถึงสามเดือนไม่เกินนั้นเท่าที่เคยเจอมา
อืม ค่ะค่ะ
ก็ถ้าเกิด ซี จี เยอะหน่อย ทุนทุนหนาหน่อยก็สามเดือนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรื่องไหนทุนน้อยแล้วก็เป็นหนังหนังรักหรือหนังอะไรที่แบบไม่ได้เน้น
อืมค่ะ
ซี จี มากมายอะไรก็อยู่ในประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยก่อนฉาย
อ๋อ
Holiday, oh holiday, and the best One of the year. Dozing off underneath my sheets while I cover both my ears.
แล้วอย่างสำหรับต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเขาใช้ระยะเวลาพอๆกับเราไหมคะเพราะว่าตอนนั้นแอบเห็นว่าเนียนมากเลยซีจีต่างประเทศรู้สึกว่าอินกับมันอย่างที่พี่เต้ยบอกว่าดูจูราสสิกพาร์คอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในหนังเรื่องนั้นจริง
อืม ก็ อ่าจริงๆของต่างประเทศเนี่ยใช้เวลาไม่ต่างกันครับผมว่าประมาณสามเดือนเหมือนกันเพียงแต่ว่าที่เนียนเพราะว่า
ๆค่ะ
ทุนในการสร้างเขาเยอะมากอ่าเป็นแบบเป็นพันหลักพันล้านร้อยล้านอะไรอย่างงี้ในการเฉพาะงบ
อืม
ที่ไว้ทำ Special Effect หรือ ซี จี นะครับ ซี จี หนึ่งช็อตถ้าเกิดเป็นหนังฝรั่งเนี่ย หนึ่งช็อตรับผิดชอบ artist หนึ่งคนมีเวลาทำสามเดือนสมมติหนังเรื่องนั้นมี สามร้อยช็อตเขาก็มีตังค์สามารถจ้าง artist สามร้อยคนเนี่ย
ค่ะ
เพื่อแบบเก็บรายละเอียดกันให้
เนียบเลย
เนียบที่สุดเท่าที่จะเนียบได้ภายในสามเดือนอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดอย่างของหนังไทยเนี่ยคือทุนเราไม่มหาศาลขนาดนั้นก็อาจจะต้องแบบว่าเน้นแบบว่าเหมือนกับว่าดูภาพรวมแล้วก็อันไหนช็อตไหนที่เน้นจริงๆก็ไปไปดูช็อตนั้นละเอียดเป็นพิเศษหน่อย
Running off over next door's garden before the hour is done. It's more a question of feeling than it is a question of fun. The confidence is the balaclava, I'm sure you'll baffle them good. Will the ending reek of salty cheeks and runny makeup alone? Or will blood run down the face of a boy bewildered and scorned? Will you find yourself in a skirmish? Will you wish you'd never been born? You tie yourself to the tracks and there isn't no going back, and it's wrong.
ก่อนรับงานต้องวางแผนก่อนด้วยว่าเอ๊ะ อ่าอย่างงานเนี้ย เราเหมือนจะต้องไป ในเชิงปรึกษาเขาครับอย่าง ถ้างานมันจะดีได้ไม่ดีได้ก็อ่ามันต้องมีความสมดุล สมดุลก็คือเหมือนกับเวลา quality
อื มค่ะ
แล้วก็เงินทุนนะครับสามอันเนี่ยเหมือนกับว่าต้อง บริหารให้ดีๆไม่อย่างนั้นนี่ถ้าเกิดอ่ะ เวลามีน้อยจะเอา quality ด้วยอะไรเงี้ยแต่เงินน้อยด้วย
ค่ะค่ะ อ่า
อ่า
มันจะได้ไหมอะอย่างเงี้ย
ใช่
<laughs>
แต่แต่สะอาจจะทำได้ถ้าสมมุติเราคุยแล้วเขา ขายเขาว่า ถ้าเวลาน้อยเงินน้อยแต่ต้องการ quality งั้นเราอาจจะแบบลดปริมาณช็อต
อ๋อ
แทนที่จะแบบเฮ้ยในหนังเรื่องนี้เขาคิดแบบ
ซี จีไว้เยอะมาก
มีเป็นเป็นร้อยช็อตเลยเราอาจจะเหลือแค่ สิบช็อตไหมแล้วก็ปั้นให้มัน
อ
เนียนๆเลยืแค่เนี้ยแล้วก็ขายสิบช็อตนั้นให้
ม
ให้มันดูดีเพราะว่าสมมติร้อยช็อตแต่ออกไป ไม่เนียนเงี้ยโดนด่าแต่ถ้าสิบช็อตเนียนอาจอาจจะแบบว่ากลายเป็นแบบว่าจุดขายของหนังก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าปัจจุบันก็คือเหมือนกับว่าอ่าผู้กำกับหรืออะไรเขาก็เหมือนกับว่าเอ้ยเชิญปรึกษาเงี้ยเขาก็จะเหมือนฟังฟังเราขึ้นหรืออะไรขึ้นก็
ค่ะค่ะ อืม
ทำให้เกิดความสมดุลตรงนี้ได้แล้วงานมันก็จะออกมาพัฒนาขึ้นโดยไม่ต้องไม่ต้องไปเพิ่มงบหรืออะไรก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนช่วยหาทางออกให้กับ production มากกว่า
อืม อืม คือเหมือนต้องคุยกันปรึกษากันด้วยว่าเหตุและผลของเราคืออะไรระยะเวลาเงินทุนหรือว่าคุณภาพอะไรเงี้ยอันนี้สามประเด็นนี้เป็นเรื่องหลักมาก
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
Thinking clearly never came as
ๆอย่างสำหรับวงการแอนิเมชันอย่างเงี้ยค่ะพี่เต้ยทำมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยตั้งแต่สุดสาครจ้าทิงจาจนกระทั่งปัจจุบันให้พี่เต้ยเปรียบเทียบระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะคะว่าเออวงการแอนิเมชันมันพัฒนามาไกลแค่ไหนแล้วสำหรับความรู้สึกพี่เต้ยนะ
อืมก็ถ้าตั้งแต่จ้าจิงจาใช่ไหมครับ เขาพัฒนามากก็คือ สังเกตได้ง่ายๆอย่างอ่าอย่างตอนนี้ที่เพิ่งเพิ่งฉายไปสองเรื่อง Echo กับเรื่องยักษ์
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อันนั้นแบบว่าคุณภาพแบบว่า เกือบเกือบจะ การ์ตูน
ต่างประเทศได้เลย
ต่างประเทศได้เลยอ่าแล้วแบบว่าอย่าง
โอ้
Echo เนี่ย ฉายระบบสามมิติด้วยอะไรอย่างนี้ ก็คือ ถ้ามองวงการแอนิเมชันตอนเนี้ยอ่าถ้าเมืองนอกมองเข้ามาเนี่ย คนไทยมีฝีมือแล้วก็เริ่มยอมรับ
อืม
ดูอย่างง่ายๆล่าสุดก็คือเหมือนกับว่า มันจะมีงานที่เหมือนกับอ่าเอาผู้ประกอบการแอนิเมชันไทยเนี่ยไปขายงานที่ฝรั่งเศส
ค่ะค่ะ
ซึ่งตรงนั้นคนต่างประเทศเขาก็เหมือนกับว่าให้ความสนใจมากกับ production แอนิเมชันไทยเหมือนกับยอมรับฝีมือเพราะว่า เบิร์ดแลนด์เอยหรืออะไรที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยตอนเนี้ยก็คือ
คุณภาพอยู่นะ
ใช่ เจ๋งกว่าที่เราทำสมัยก่อนอีกอะไรเงี้ยแสดงว่าเด็กสมัยนี้นี่พัฒนามากมากมาย
อืม ค่ะค่ะ
I rewrite my life beneath moonlight. Please hold me now till my breath runs out. There are many things that I am not, but there's one thing that I can't deny.
สำหรับแบบว่าอุตสาหกรรมเมืองไทยในเรื่องของ ซี จี เนี่ย พี่เต้ยคิดว่าน่าจะมีโอกาสเติบโตไปได้ไกลไหมคะ
ปัจจุบันนี่เติบโตกำลังเติบโตแล้วก็ ต้องการ เขาเรียกว่าอะไรต้องการบุคลากรขาดด้วยต้องการมากด้วยใช่
ขาดด้วยเหรอคะตอนนี้โอ้
เพราะถามว่า คนไทยเก่งไหม เก่งจริงๆแล้วเนี่ย อ่าอย่างในเมืองไทยเนี่ยมีบริษัทเปิดเยอะที่ทำเกี่ยวกับซีแล้วก็ เหมือนกับว่ารับ outsource หนังเมืองนอกมาทำ
ค่ะค่ะ
อ่าบางบางคนอ่ารับงานโฆษณาของฝรั่งมาทำมารับงานเมืองไทยอะไรเงี้ยก็มีบางคนเคยไปทำงานฮอลลีวูด
อืม
แล้วกลับมาเมืองไทยก็มีเคยไปทำนาเนียหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดเรา
อืม
อ่าเคยเห็นข่าวเรื่องเงี้ยบางทีก็มีคนไทยอยู่ตามสตูดิโอฝรั่ง เยอะเลย
อืม แปลว่าจริงๆแล้วเด็กไทยก็เก่งไม่แพ้ต่างชาติเหมือนกัน
ที่เขารู้ ใช่เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ของเมืองไทยจริงๆหนังไทยจริงๆเนี่ยมันยังไม่มีให้เห็นว่าเป็นฝีมือคนไทยแต่ถามว่า
อืม
ตัว artist อะมีมีเยอะเลย
อืมค่ะ
และกำลังซุ่ม
<laughs> ซุ่มเงียบอยู่
ซุ่มซุ่มเงียบอยู่ <laughs> รอแบบว่าวงการบูมเมื่อไหร่ก็คง ได้เห็นงานแบบว่า หรือหนังไทยอะไรที่แบบว่าสู้ต่างชาติได้อ่า
อื ม สำหรับอีกสิบปีข้างหน้าในส่วนตัวพี่เต้ยนี่มองตัวเองว่ายังไงบ้างคะเมื่อกี้เราพูดถึงในอุตสาหกรรมไปแล้วอันนี้ส่วนตัว
อ๋อ ครับ ก็อีกสิบปีก็คง อยากจะ สร้างคอนเทนต์หนังหรือว่าละครหรืออะไรของตัวเองที่ที่ตัวเองชอบก็คือแบบ แฟนตาซีไซไฟหรืออะไรเงี้ยที่แบบใช้เทคนิค จินตนาการเยอะๆเหมือนหนังที่เราเคยดูตอนเด็กๆอ่ะดูแล้วว่าโอ้รู้สึก
ค่ะ
อยากทำหรืออะไรเงี้ยให้แรงบันดาลใจเด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืมค่ะ
แล้วก็ทำให้ได้คุณภาพ ดีๆเทียบเท่าเมืองนอกเขา
อืม
อ่า ประมาณนั้น
I feel like the time has come.
สุดท้ายนะคะให้พี่เต้ยฝากถึงน้องๆที่อยากเข้ามาสู่เบื้องหลังของการทำ ซี จี หน่อยดีกว่าค่ะ
อยากแนะนำน้องๆที่ตั้งใจจะมาทำทางนี้โดยตรงนะครับก็คือ อ่าก็ต้องหมั่นพัฒนาฝีมือแล้วก็ อ่าอย่างบางทีเนี่ยเคยคุยกับน้องบางคน บางคนก็จะกังวลว่าเฮ้ยพี่งานพวกเนี้ยจบไปจะมีงานทำหรือเปล่าหรือว่ารายได้เป็นไงอะไรอย่างนี้ก็คืออ่าแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าอย่างที่ เล่าให้ฟังก็คือมันจะ วงการก็คือยังขาดคนอยู่ต้องการ ต้องการอย่างมากเหมือนกันเขาอะต้องการคนที่แบบฝีมือดีจริงๆงั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องที่คิดว่าชอบจริงหรืออะไรเงี้ยหมั่นพัฒนาฝีมือตัวเอง ให้ให้เจ๋งอะไรเงี้ยรับรองว่า ไปที่ไหนเนี่ยเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ถ้าถ้าตัวเราเนี่ยมีฝีมือหรือว่า มั่นใจใน ในสิ่งที่เราทำหรือชอบจริงๆเนี่ย เขารับแน่นอนแล้วก็
อืม
รวยรวย
โอ้โหรวยด้วย
<laughs> รวยแน่นอน <laughs> ประมาณนั้นอ่าประมาณนั้น
ค่ะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะตอนนั้นก็ได้พูดกับคุยกับพี่เต้ยพอสมควรแล้วค่ะ หลายๆคนเนี่ยคงจะได้เรียนรู้ถึงระบบการทำงานขั้นตอนการทำงานต่างๆมาในการทำเบื้องหลัง ซี จี นี่เยอะมากมายเลยนะคะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะเวลาของ POP Showcase หมดลงแล้วค่ะต้องขอขอบคุณพี่เต้ยด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ
POP Showcase เทปหน้านะคะเราจะพาไปรู้จักกับบุคคลที่น่าสนใจคนไหนยังไงอย่าลืมติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้วันนี้กับพี่เต้ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ